สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Siriyakorn Kingkaew นะคะ วันนี้จะมานำเสนอกรณีศึกษาเกี่ยวกับการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจของอุตสาหกรรมการบินค่ะ อุตสาหกรรมเครื่องบินขนาดใหญ่ของโลกนะคะ มีอยู่ 2 แห่งนั่นก็คือ 1 บริษัท Boeing นะคะ มีสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ 51%และ 2 บริษัท Airbus นะคะ ซึ่งมีสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ 49%ค่ะ ซึ่ง 2 บริษัทนี้นะคะ มีความพยายามสร้างพันธมิตรของสายการบิน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการทั่วโลกค่ะ ภายใต้ชื่อ Star Alliance ค่ะ Star Alliance นะคะ เป็นเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจประเภทสายการบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก่อตั้งเมื่อคริสตศักราช 1997 ค่ะ ซึ่งสายการบินที่ร่วมก่อตั้งนี้นะคะ จะมีอยู่ 5 สายการบิน คือ สายการบินแอร์แคนาดา สายการบินลุฟท์ฮันซา สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ สายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์ซิสเต็ม และสายการบินไทยค่ะ ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศเยอรมนี และร่วมกันก่อตั้งมาเพื่อมีความร่วมมือกันดังนี้ค่ะ 1. ผู้เดินทางจะสามารถเปลี่ยนเครื่องได้สะดวกสบายมากขึ้นและสามารถถือตั๋ว1ใบได้ตลอดเส้นทางค่ะ 2. มีการสะสมแต้มนะคะ โดยผู้เดินทางนะคะสามารถสะสมแต้มและก็ใช้แต้มสำหรับสายการบินที่เป็นเครือข่ายทางพันธมิตรได้ค่ะ 3. ผู้ใช้บริการชั้นธุรกิจและชั้นหนึ่งนะคะ สามารถใช้ห้องรับรองของสายการบินใดก็ได้ที่อยู่ในเครือข่ายค่ะ และ 4 นะคะ มีการพัฒนาระบบสารสนเทศร่วมกันค่ะ ค่ะ กรณีศึกษาเกี่ยวกับการรวมกลุ่มพันธมิตรของธุรกิจซอฟต์แวร์นะคะ หรือ BSA กลุ่มพันธมิตรธุรกิจซอฟต์แวร์นะคะ คือสมาคมการค้าธุรกิจซอฟต์แวร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2531 นะคะ เป็นตัวแทนกลุ่มผู้ผลิตซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นสมาชิกกลุ่มพันธมิตรทรัพย์สินทางปัญญาสากล ที่พยายามหยุดยั้งการละเมิดลิขสิทธิ์ของการผลิตซอฟต์แวร์โดยกลุ่มพันธมิตรนะคะ ค่ะ บริษัทสมาชิกนะคะ ได้แก่ 1 บริษัท Adobe System นะคะ เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่ค่ะ 2 บริษัท Apple นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และปัจจุบันผลิตฮาร์ดแวร์ค่ะ 3 บริษัท Autodesk นะคะ ผลิตซอฟต์แวร์สำหรับงานออกแบบสาธารณูปโภค อุตสาหกรรม สื่อและการบันเทิง 4 บริษัท Dell นะคะ ผลิตฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ค่ะ 5 บริษัท Intel นะคะ เป็นบริษัทที่ผลิตชิปสารกึ่งตัวนำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ และ 6 บริษัท Microsoft นะคะ ที่เป็นบริษัทสร้างและพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับการร่วมทุนระหว่างบริษัทผลิตรถยนต์ Ford และ Mazda ค่ะ อุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยนะคะ มีการทำความร่วมมือเป็นพันธมิตรทางธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการรถยนต์ในลักษณะของการลงทุนร่วมกัน หรือการทำกิจการร่วมค้านะคะ เช่น บริษัท Ford Company กับบริษัท Mazda Motor นะคะ มีการลงทุนร่วมกันนะคะ โดยเน้นที่การผลิตสินค้าระดับโลกนะคะ ให้มีมาตรฐานและมีความได้เปรียบทางด้านต้นทุนค่ะ โดยการร่วมทุนของบริษัท 2 บริษัทนี้นะคะ จะเป็นการผลิตรถยนต์ในโรงงานบริษัท Auto Alliance ประเทศไทยหรือ AAT นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงงานผลิตรถยนต์ที่มีความทันสมัยที่สุดในประเทศไทย เป็นการยกระดับมาตรฐานการผลิตรถยนต์ให้ได้สูงในระดับอาเซียนนะคะ เพื่อเป็นการจำหน่ายทั้งในประเทศและส่งออกไปยังตลาดอาเซียน และก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ